เจ้าจะไปจ่อหน้าเจ้าอะไรเจ้าต้องหาคลินิกเลยดิสปอนเซอร์ด่วนเลยดึงหน้า
บอกด้วย
ใส่แพบโอ้ยกระจอยเหรอเด้อกล้อง
คนคนสองร้อย
โอ้ยสีผิวคือต่างกันแท้
คนมันสองร้อย
ไหนดูสิ สีผิวดูสิ
เบิ่งกันนะ
โอ้ยสีผิว
มานี่เบิ่งกันนะมานี่บักลา
ก็ไม่ได้อ้วนดอกแค่อื่นเหือดซื่อ
เอาหัวแล้วด้วยมหาปอน
ใช้มานี่เบิ่งกันนะ โอ้ย เป็นคนหูผู้ดีได้ล่ะ คันอยากได้ก็อยากได้จังซี่อะไรเด้อ
คือ
หาเมียให้ได้ก่อน
คือบ่ไปซื้อเขียดมา
แต่สิหาเมียฝรั่ง
เออหาเมียฝรั่ง
เย็นมันเป็นหนาวออฟฟิศแล้วเขาบอก
อีไอ้ไหนไหนแป้งฉันอยู่ไหนอ่ะ
เออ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  ทางลาวด้วยข้างลาวดี ดีว่าจังไดสิจังไดบ่
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอาเอา
ขอบคุณค่ะที่คอมเมนต์ค่ะ
เห็นไหม เป็นพื้นเลย เป็นพื้นพื้นสิ
อุ้ยเปล่าแป้งมาดูแป้งเลยนะ
แป้งเลย
เมเบลีนน่ะ
นี่ดี
กูจะลือ
พูดเรื่องเอาไปค่อยไม่ได้เอาไปด้วย
จักไปเอามามึงอย่าไล่
หาแป้งอันนี้ละเนี่ย
นี่ มันเบิด
เจ้าไปแต่เรือ
มึงเอาไว้ซื้อกระเป๋ามึงเด
ไม่ได้ค่อยไปเบิ่งข้างนอก
น้ำขึ้นนอนบ่หลับ
อันนี้อะไรอ่ะ นี่ของเธอฉันจำได้
บ่หลับจักเทื่อค่ะดึกๆกลางคืน
สวัสดีค่ะยายได้อะไรกินข้าวเที่ยงคะ
สวัสดีค่ะ Princess ดาหวานสวัสดีค่ะคุณดาหวาน
เขาบอกว่ายายมาเด้อมากินก๋วยเตี๋ยวเขาบอก
โอ้คือใส่หลายเด็ด ไปใส่ที่มันนี้ไม่ได้ไปใส่จ้ะ ฟอเสาออฟฟิศน่ะ
อัน อันคืนนี้เมื่อคืนเลย
ถามเรื่องเขาเลย
แล้วพ่อหนองบูเลย
ตัด
บอก
ยืนฟัง
เจ้าเพเบอร์สีโวเมื่อวานแม่
เอาเขาบอกไปคำชะโนดมาบอกเขาว่า
ทำกระโดดขอบสว่า เราเคยเที่ยวนานวันบวงสรวง
สวัสดีค่ะ
เอาพี่โกกี
แจ้งว่าแต่ยาย อ๋อยายโดนไม่ได้กลับอุดรหรอ สวัสดีสองร้อยท่านค่ะ
ข้างบนห้องน่ะมันยังบ่เอ๋ยังบ่มากกว่าแล้วตรงมาติดอยู่ข้างล่างเพราะมันอย่างมันมันฮ้อน มันร้อนอ่ะ
น้องอุ้ยไม่ไลฟ์สดหรอครับวันนี้ไลฟ์ครับ
โอ้ยอะไรตั้งตีห้าบนละขยันไปตะลุ่ยอย่างตัว คอยไล่แรกด้วยมันนี่
เขาบอกว่าอยู่กันทราลมฝนตกอากาศดีหนาวเย็นคือกัน
สองดาราสาวคนเบิ่ง สองดาราสาวคนเบิ่ง
อะไรมันยังก็ยายทวดแห่งชาติ
อืม เราจะไปไลฟ์สดกับยายหน่อยเร็วแต่ข้อความให้ยายหน่อยเร็ว
ไปนั่งไปอ่านข้อความให้ยานี่ไป
ไม่ได้เลยได้ไหม
สวัสดีครับ
ไปเร็ว เมื่อคืนเนี่ยอุ้ย
แม่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ซิมเอาอยากย่ำได้จะได้ซิมเอา
เอาพอว่าทำไมสื่อเส้นเป็นเราขึ้นเนี่ย
บอไปได้แวะนี่นี่อีนั่งนี่มันนั่น
มาเป็นแม่เนาะ
ฟ้าวว่าไปเสียเนี่ย
ไอ้ที่พูดเนี่ย
เอาไป
เอาพูดจริงจัง
ยังได้จะได้ครีมกันแดดนะ
ใครกินยายมาคืนก่อนก่อน ก็เราเอากระเป๋ามาก่อนน้องก่อนเลย
ไม่ได้ไปสายจากเฝ้าวัน เฝ้าเสาเถียงอยู่นั่นแหละ
ว่าเป็นผ้าแม่ว่าเป็นผ้าแม่เวียซื้อเราเมื่อวานไอ้
มาทักทาย เอฟ ซี นะ
ยัง
ไม่ได้ใส่ฟิลตรงฟิลเตอร์หรอก
สวัสดีครับไม่เป็นไรครับ
ลูกลูกไส้ลูกไส้หน่อยนี่
ลูกไส้หน่อยลูกไส้ไง
ลูกไส้หน่อยลูกไส้ยังได้เงิน
กำลังทำธุระอยู่
อืม
เตรียมสิไปงานเดี๋ยวแม่แม่ไปน้ำบอก
เอา ต้องเฝ้า
ออฟฟิศว่ายานคนจะไปขอไฟแนนซ์บ่
แม่
ยานก็จะออฟฟิศไปขอไฟแนนซ์
ไม่ จะจะ
ขอเตอร์อ่านคอมเมนต์ให้ยาย
จะจะเอาเข้าเอง <laughs> จะเอาเข้าเองเลย ทักทายแม่แม่หน่อยวันนี้ไปไหนกัน
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะไปคอนเสิร์ตนะครับโตเกียวมิวสิกอยู่ที่อำเภอคงจังหวัดนครราชสีมานะครับเต็มวงนะครับน้องสแตมก็ไปน้องพี่เจนี่ก็ไปไปทุกคนนะครับค่ายโตเกียวมิวสิกของเรา
อ่า
แม่นกว่าไปฝึกร้องเพลงน้องบอก อืมอืม
มานี่
อืม
ใส่เสื้อผ้าไปแล้วมามานั่งเข้ากล้อง เบาๆเอาไปเลี้ยงเนี่ยไปเรือเบาไปกับกูคิวแดงไป
ไปสร้างเนาะ ไปไหม ไปผูกพูดไหม
บอกมองมองหนาเลย
ไปนั่นบ่ คือตาหัก
เอ้ยเขาเห็นตาหักเด้อ เอ้ยเขาเห็นตาหักเด้อ
เห็นที่ไหนวันผู้ยิ่ง
ไหน
เนี่ย
ผู้ชาย
เห็นที่ไหนวันผู้ยิ่ง
จะดีใจ
ตัวแรกที่ว่าผู้หญิง
ดีใจด้วยนะถ้าเป็นผู้หญิง
พ่อ
โลตัสเรา
เดี๋ยวพ่อดู
ฟังเต็ม
พ่ออังไหน
อะไร
ไอ้เคย
ไอ้เคย อย่าหลงรักนะ
ไอ้เคย
อย่าหลงรักพี่สกายนะ
แต่ไม่มาง่ายหรอกเพราะเขาต้องเรียนอีกสามปีที่โน่นน่ะ
เออ
ว่าไหนมาง่าย
ไม่ได้มาง่ายดอก
มาแต่มาหาหนอง
นี่ก็เสียงให้ลง
แย่ไหมแต่ว่าบางอย่างคนนอน
คนไปใส่
อะ
เป็น
โอ้ย่าน
เขาก็ไม่แน่อะไรกันนอน
ไปเที่ยวด้วยไหม
ได้ยินแต่เสียงให้นก
ไปเที่ยวด้วยไหม
คนไปใส่มา
ว่างๆอย่าพาไปเที่ยวด้วยนะ โอเคไหม
พรุ่งนี้ก็จะไปเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไป
ไปเที่ยวไหน
อย่าสั่ง
เราจะไปเที่ยวไหน เราจะไปเที่ยวไหน
ไปดูไลฟ์สด
เมื่อกี้บอกว่าเสียง
ไปดูไลฟ์สดใช่ไหม
เมื่อวานไปคำชะโนดมา
เนาะไปเดินเล่นเซ็นทรัลไหม อืมหมู่บ้านไปปะ
พอดีไงที่ไหน
อำเภอคงอ่านไหนแน่แปลเข้ามาเนี่ย
เห็นปะ เดี๋ยวจะพาไปขี่เครื่องดื่มไปปะไปเล่นบ้านบอลไหม
เอา คนก็เป็นอ่านแน่นอน
ไปไหมไปไหม
เธอเลือกข้าง
เออเอออยู่เป็นแต่ว่าบ่ยานไหม
เธอต้องเลือกฉันนะ
ไปหนัง
เอา เม่นอย่าง
ไปหนัง ไปหนัง ไปหนัง
บอกก็ไม่เคยนั่นแหละ
เออ เออพูด
จับถือคู่บ่ล่ะ
พูด เจ็บมาดูหน่อยเจ็บหน่อยเจ็บหน่อยเจ็บมาดู
ไอ้
ย้อจับติด
เจ็บ
เคย
คู่บ่ล่ะ
บอ <laughs>
แม่เจ้าคนมันสองหลังนะ
อุ้ย คนเบิ่งซอง
หลายก็เจ้าเหมือนเด้อ
คนเบิ่งซองลอยยันวะ
โอ้ยหลายกว่าเอมี่อีก
ใจด้วย
เอาเบียร์ตัว
เอา
เบียร์ตัวกันอะไรถามกู
เอาอันนี้สองกันเตี๋ย
นี่เหรอเนาะ
กดติดตามด้วยนะหนู แล้วมีซ่อง
อ่า
เตี้ย
มีซ่องเป็นของตัวเองนะ
อาเข้าไปได้เหรอกู
เนี่ยสวัสดีครับ ป้า
ได้
เขากล้องให้คุณยายเนี่ยเขากล้องให้คุณยายเนี่ยนะ เขากล้องให้คุณยายเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายเดี๋ยวถ่ายที
คุณน่ะ
ป้าคุณแม่คุณยาย
เฮ้ย เน็ตไอดอล
คุณยาย
น้ำหมา
คนเบิ่งกับว่าสองร้อย
งามบอ ถามก่อน
คนมือ
สวัสดีครับสวัสดีไอ้นวลครับ
เอามาหนาคือคุณแม่
เมื่อคืนโพส
แต่ลูกคุณแม่เนาะ
เอ้าแม่นบ่ครับ
จ้า
ใจคอไม่ดี
แม่น
โอ
ได้หลาย้บ้าน
ย
เพิ่นอายุเท่าไหร่
ท่อน้ำ
พ่อนำ
สิบเก้า
ไฟศูนย์หลายอัน
อ้าคือน่ารัก
คือมันต้องเปลี่ยนอะไรหรือเปล่าเพราะว่าจะซักผ้าน่ะ
ลูกคุณแม่นี่ล่ะ
หลังบ้านน่ะท่อน้ำมันมีปัญหามันเจ้า
บ่แม่นสิได้ ไปประเทศฟินแลนด์
มันมีสามชั้นนั่นแหละมันขึ้นไป
เวลา
มันน้ำสามสั้นมันไม่ค่อยว่าแล้วข่อยพูดหยังกัน เจ้าเป็นประเด็นไป
สวยนะครับ
คนเป็นนักเต้น
หมดเด้อ ก็เมื่อคืนเนี่ยก็คือจะซักผ้า
พอดีละผมกับเป็นหมอแคน
ตอนเลิกมันมา
โอ้ยบุญนา
ค่อยไปอาบน้ำน้ำมันบ่ไหลเพราะค่อยไปอาบชั้น
คู่กันอยู่เด้คุณ
เออก็
บน
แม่ครับ
คู่กันอยู่เด้
สี่สามร้อยได้ย่างแม่เจ้า
คิดตั้งแต่อย่างเดียวผมบอกภาษาฟินแลนด์บ่เป็น
เอาแม่แม่แม่น้องไอ้ไอ้ไอ้ย่าน้องโตเกียวเอิ้นน้องโตเกียว
ผม มันเว้าแล้ว
เอาเบาเล่าบ่ครับ
จ้า
น้องคอปเตอร์เขากล้องให้แน่แล้ว
โอ้ยมาสนะ
มันเว้าแล้วจ้ะนี่
ให้หาอร่อยแน่ ไปเขากล้องให้แล้วเนี่ย
สวยนะครับ
ย่างย่างพานเดินดาด
เต้นกับพวกฝรั่ง
บุญก็ง่วงเลยบางกันน่ะ
ความฟิวความฟิวอีพอมา
โอ้ยพ่อกันนะบ้านนี่
บอกว่าบอกภาษาฟินแลนด์บ่เป็น
พ่อกันเด้อบ้านนี่
มันเว้าแล้ว
พอยางบอกเสร็จปุ๊บบอกเล่า
นั่งไว้น้ำกันก็ได้ครับ
เว้าแล้ว
เล่ากะเล่าเลย
พ่อไปครับแม่
เมื่อวานนี้มีช่างแต่งหน้านะวันนี้ไม่มีใครแต่งหน้าฉันเลย
อ่า
แต่งเอง
โอ้ยให้ผมไปอยู่ฟินแลนด์นั่นซะเด้อสัน
ฉัน
โอ้ยขอสิง่ายมาอยู่ไทยเมื่อไรจะไปอยู่
อ้าวแม่นบ่ครับ
อีกสามปี
อีกสามปีพุ่น
อีกสามปีวะติ
อดเอา
โอ้ยอดเอาสิอดเปรี้ยวไว้กินหวานซะดอกเด้อบัน
โอ้ยไปเจ้าของไก่เมียกวนเขาล่ะ
งามบ่
โอ้ยบ่ทันเอาดอกคุณแม่
ทำอะไร
พี่น้ำทิพย์งามกว่าบนว่ะเฮ
เอ้ย้
ย
หูจักนอแนวฝรั่งบ่นี่
เฮ้ย พี่น้ำทิพย์งามกว่าบนว่ะ
งามคนละแบบ
งามคนละแบบลูก
ไม่มีใครสวยเกินใครหรอกก็คนละแบบคนละสไตล์
อันนี้ตัวงาม บ่เพื่อนมักผมกับมักจังซี่พี่แล้ว
เออ
นี่เจ้าบ่ โซกันบ่เรื่องกลางกลาง
มีแฟนแล้วถามอยู่
เดี๋ยวตอนกลางเว้นกะ
โอ้มีแฟนแล้ว
เดี๋ยวจังน้อยกะ
โอ้ย
เดี๋ยวจังน้อยกันแล้วเจ้าไปแล้วก็เงียบแล้ว
แต่มันใจประสงค์สิเอาซะแท้นี่ก็ว่ามันโสดแล้วคุณแม่
เออน่ะ
บ่อยได้ครับเอออ่านเข้าไปเอากระดาษครับ
หูฟัง
เอ๊ะจังใดสิได้อั่นแม่กับไปสีมาขึ้นเวทีขึ้นมาคักแท้
มักเมกอภิสิทธิ์บ่ครับคุณแม่เอาติดต่อไปตัวครับ
แม่นมาแข้ง มาแข้ง
ติดต่อไปเลยครับ
ใหม่พัสลี
ไม่ก็คิ้วเขาไม่ได้ดอกแม่ก็บ่ได้คิ้วเขาดอก
โทรหาเลยครับอ่าแม่ของพ่อใหญ่บ้านฟินแลนด์อยากคุยกับเมกอภิสิทธิ์ว่าสัน
อ๋อขอโทษครับอ่าไม่รู้จักค่ะ
เอาก็สิหูจักอยู่แล้วครับ ท่องก้อนล่ำก้อนใดเลยนะ
อยากได้หลายคนอยู่มาขึ้นนะแต่ว่าก็เป็นรอบๆไปเนาะ
บ่อันตัวตัวล่ำอยู่เดี๋ยวนี้นี่ไหมตัวล่ำเป็นอยู่เดี๋ยวนี้นี่ไหมที่ล่ำใส่แขนนี่ไหม
ว่าได้อ่านเรื่องมูเจ้าก็หาหมูเบานะ แว่นตาวันนี้จะไปตัดแว่นตานะเดี๋ยวถามบีก่อน แต่ข้าแว่นแม่ก่อนไม่มีเวลาไป อุ้ยข้ากระเสียงเลย ขอนแก่นของกินเยอะใช่จ้ะ
ล่ำเกินได้บ่
สวัสดีค่ะ
ก้อนเลย สีทันทางออก
มาไหนนะอุ้ย
เอาไหม
ฮะไปเดี๋ยว
มานะกูเด้
ไม่ต้องมีเขาเราบอก ไม่มีเขาไป
เอาเบิ่ง
เอา
เบิ่งงอน
ย่างตามอ้ายแบบนั้น โอ้ยถึงสตากันแล้วค่ะ
อ่าอืม
ใหญ่ใหญ่โทรศัพท์เด้อ
บ่หายบ่หาย
อย่าหายอย่าเพิ่งหาย เอาเปิดประตูเอาเปิดประตูรถยังไง
มาหา
ไม่ได้
มาหามาโชว์ตัวหน่อยมาหา
ยิ้มยิ้ม
ครับ
เขาถามหาเรียกร้อง
ว่าจังไหนครับคุณแม่
เอฟ ซี ถามมาหาโชว์ตัวหน่อย
เพิ่นมาจังไหนครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
นั่นให้ใครเล่นน้ำ
จะไปไซมาเนี่ย
มื้อนี้สิไปโคราชครับไป
เอาบอยนะจ๊ะครับ
จังหวัดนครราชสีมา เอาคุณแม่คือกล้องสดแท้ละครับ
เอา
สวัสดีทั้งเจ็ดร้อยยี่สิบห้าท่าน ในไลฟ์สดนะครับตอนนี้เบิ่งหาฟิลเตอร์ก่อน โอ้ยคุณแม่นกก็ได้ ใส่กล่องสดคักเนี่ยลูกก็เลยบ่คันได้แต่งหน้าแต่งตา
เปิดเปิด ผู้สิเปิด
เปิดแล้วเปิดประตูรถแล้วไปรถมาเนี่ย เปิดไทยได้ป่ะเนี่ย
สวัสดีเบิร์ดสุผูสุคนครับผม
ซื้อมาตั้งล้านหาผมได้เมื่อวานนี่อยู่คำชะโนด
นี่
เฮ้อซื้อหยังเนาะบัดนี้
รถ รถ
อยู่หันแล้วแม่ลูกยาง
เออแพง
เอาขาดเลย
โอ้
มันจะเอาสามร้อยผู้ตอนแรกนะ
อ้าวฝรั่งหน่อย
ถามมหาปอนปะนี้
มานี่บักลามานี่ มาหาพ่อมาลูกมา โอ้ยเนาะจังใดจังมาโศกดีโศกมันเด็ด
น้ำตาลทำไมไม่อาบน้ำ
เกิดเป็นคนผู้จบผู้งามแท้ล่ะเอ้ยอยากมีวาสนาอันนี้เด้ โอเค ใส่ละ สวัสดีกราบสวัสดีมหาปอนของเราโอ้ยบ่ต้องกราบก็ได้หรอกครับสวัสดีซื่อๆซะ เออ นี่มาแล้วมาแล้วฟิลเตอร์จับแล้วบัดนี้
ใส่โอ้ยรอเกาหลี
โอ้ยเกาหลีคักแล้วเนาะนี่เกาหลีเกาใจ
เกาหลีเลย
ขออนุญาตเซตกล้องจะเข้าเด้อพี่น้อง
บึงให้กวางเงินว่าลำหรือให้
โอเคตอนนี้เราเช็ดกล้องแล้วตอนนี้กล้องของแม่นกก็ชัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
พระ
นะครับผมเต้าฝอยมาแล้วสวัสดีครับพี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยครับมื้อแรกนี้เขามีแสดงอยู่อ่าอำเภอคงนะครับจังหวัดนครราชสีมา
ไหลเมืองนำนั่งไปมา
ตอนนี้กับศิลปินโตเกียวมิวสิคให้เฮากับพากัน
ที่กันดาไปเป็น
มาเป็นทีเรียบร้อยแล้วมาโฮมกันแล้ว
บังไฟ พะแลงแต่สู้ไฟคงยังไม่ไหว
เหลือแต่ เหลือแต่ไอ้อีหยังเกาะเหลือแต่สีเดินทาง
เป็นงานเสียงบังไฟ
ศิลปินโตเกียวมิวสิก เบิร์ดสุผู้สุคนพี่น้อง
ขึ้นไปสวรรค์ ปล่อยขึ้นไป
ตอนนี้คุณแม่นกเพิ่นก็กำลังแต่งหน้าอยู่ครับพี่น้องเพิ่นก็เลยให้ผมมาเว้าสะก่อน
ไปด้วยใจเกิน
อืม อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อเกาหลีแล้วว่าสันมาสร้างบาทแท้
มานอน
มันเกาหลีอีหลีอยู่บ่พี่น้องมาหาหรอค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บาลัน
มาหาปอนหล่อจัง โอ้ยพี่น้องมาว่าจังสี่ผมกะวันไหวเนี่ยอยู่ดิ
ให้
จมหยังกว่านี้ก็ได้
จมมวยกันมนกา
ว่าโอมละรวยว่ามหาละรวยผู้ขาเสกเด้อใส่แป้ง เห็นคอปเตอร์แวบๆนี่ครับมาส่นอยู่ทางหลังนี่คอปเตอร์ ไปซื้อตั๋วก่อนนะคะครับผมฝากพี่น้อง ซื้อบัตรซื้อตั๋วสนับสนุนทีมงานไทเฮานำเด้อครับ ให้การสนับสนุนทีมงาน โตเกียวมิวสิก อำเภอคงบ้านเราเลย โอ้ยมาเด้อครับมาเด้อ ขั้นว่าจังสันดีใจมาหาปอนไปนำ ไปนำสู่งานครับไปนำสู่งานมีคอนเสิร์ตกะสิไปนำสู่งานทั้งเดือนมีนาแล้วก็เมษาผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ใกล้กะ จังไปพอกันในเด้อครับอย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงาน โตเกียวมิวสิกไทเฮาครับผม ทั้งหน้าเวทีก็ดีทั้งหน้าไลฟ์สดก็ดีครับพี่น้องทรงผมคือเท่ๆอันนี้บ่แม่นทรงผมครับอันนี้เรียกว่าผมบ่ได้หวี
ข้างนก
อ่าห้างนกนะครับรังนกแท้
ต้มหัวมาหับปก
อ่า รังนกแท้จะต้องเป็นหัวมหาปอนหรือว่าเต้าฝอยที่ผู้คนเรียกกัน เต้าฝอยที่ว่านี่ไม่ใช่ว่าฝอยอะไรนะอันนี้เรียกว่าฝอยขัดหม้อ นั่นฝรั่งหน่อยก็อยากเว่าน้ำเด้อพี่น้อง
กระทำความผิด ทำผิดก็ต้องยอม
สวัสดีน้องปอนครับครับผมสวัสดีครับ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  สวัสดีเบอร์สุผูสุคนครับผม สวัสดีเบอร์สุผูสุคนครับพี่น้อง มาหอดแล้วนะครับเดี๋ยวตอนนี้รอ ให้คุณแม่นกของเฮาแตงหนา ให้แล้วสักก่อนครับตอนนี้เพิ่นเขียนคิวแล้วข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่งกำลังเขียน มาหาคือตลกแท้จังว่านี่ล่ะพี่น้อง วาสนาเป็นได้ตั้งแต่โตตลกก็เลยบ่ได้เป็นพระเอกนำเขา
พ่ออย่าคิดแบบนั้นสิ
ขอเพจสั่งแคบหมูหน่อยค่ะมาสั่งว่าแท้ข่อยมาสิรู้เนาะบัด
เพจนี่ไงเพจอ่า โรงงาน
เพจโรงงาน
เดี๋ยวจะไป เอาโทรศัพท์แม่แม่เรื่องกันนะ
โทรศัพท์แม่อยู่นี่เนาะครับเดี๋ยว เครื่องใดเนาะครับคุณแม่
เครื่องไหนก็ได้ใช้ได้งาน
เอาใส่งานได้ทุกเครื่อง
โรงงานแค่หมู
ผมเออขอโทษ sorry ผม ผมจริงไหมคะหรือว่าวิกผมแท้ๆนี่แหละครับมันกระซากรุดว่าได้ดอกรุ่นนี้ผมแท้ยังปะ
มามิ้วมา มามิ้วมา
แต่ว่าที่มันคือวิกเพราะที่อันมันคือวิกก็เพราะว่ามันผมเสียนะครับอันนี้เอื้นผมเสีย มันก็เลยคือจังวิก มาละติเอื้อนน้องเวิร์นมาแล้วนะพี่เวิร์นนี่คิดว่าสิเจอกันในไลฟ์สดพี่น้องก็สิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบนึง ของโตเกียวมิวสิก ในสำหรับไลฟ์ที่ อี พี ห้านะครับผม อี พี สี่ก็คือมื้อแลง ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ เจอกันมื้อแลง สำหรับโตเกียวมิวสิก อี พี สี่ ดึงเบิ่งดูถ้าว่าผมจริง อ่าถ้าดึงนี่จะต้องมีคาดึงเด้พี่น้อง อีหลีเด้ เพราะว่าถ้ามันเปิดขึ้นนี่หมู่เจ้าสิเห็นพระอาทิตย์ดวงที่สองทันที ผมเสียกะรอคือเก่าพุ่นน่ะโอ้ย คือมาเขินแท้น้อพี่น้อง สวัสดีจ้ามหาปอนรอเป็นพระเอกโอ้มาสร้างว่าแท้พี่น้อง
เออ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เพจเออ
อันนี้ก็คือลิงแม่นบ่ครับแม่นก
แค่หมูไง ของพี่หนุ่ม ของพี่หนุ่มไม่ของลูกฉันเนาะ
ก็จะไปคัดออกไป
ตลกไปเลย
เจอกันหน้าจอครับผมเจอกันครับผมเจอกันครับ
ทำไมมันสะกด
อี พี สี่ นี้รอในกลุ่มหรือรอลิงก์ ข่อยอันเอ่อเอาใหม่เด้อถามมาใหม่สันดอกขออภัยครับ รอแล้วจะซัมนี่ เอฟ ซี บ่หวาดบ่ไหวสาธุ ให้มันได้ เอฟ ซี คือบ้านคือเมืองเพิ่นแน่เด้อพี่น้องเอ้ย
อ๋อโอเคโอเคมาละ
ให้บ่หวาดบ่ไหวคือจังวาเด้อ หน้าใสมากมหาปอนฟิลเตอร์ตัวครับผม
สองร้อยกว่าท่านนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ย เอฟ ซี ไม่มาหลายหลายที่จะพูด
ชอบมหาปอนขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สี่ร้อย สองร้อย
คือรอคักแถวสันโอ้ยย่องไรพี่น้องผมลอยแล้ว
แม่นว่าเรา ตั้งใจติดต่อ
นี่ครับ เจ้าของเพจอยู่นี่ครับแม่อันเพจหรือ เฟซบุ๊ก ก็ครับ
เพจจ้ะ
อ่าน
เพจของคุณแม่นกนะครับ
ครับ
อุ้ยคือดีเลยใส่
กดหัวใจให้แม่นวลนะพี่น้อง
คุณอ่ะ
เอฟ ซี F F C F C แม่นวลกดหัวใจให้เราเนี่ยแล้วผู้ใดอยู่หัวใจให้แน่นะจ้า
ไล่สด สองเจ้าสันได้พี่น้องมื้อนี้จังว่าพี่น้องเลือกเบิ่งเจ้าใดบัดนี้
แม่กับ แม่กับลูก
แม่กับลูกสันเด้อ ทางหนึ่งกับจ้อนี่อีกจ้อหนึ่งกับของยายนวลว่าสัน ก็เป็นกำลังใจให้เจ้านั่นเด้อครับเด้อเจ้านั่นก็ได้
จอนี่เท่าไหร่จอนี่
สวัสดี เอฟ ซี จากฮ่องกงสวัสดีครับสวัสดีครับ
จอนี่ต้องบ่อย
ยี่สิบเจ็ดแล้วนี่
มีแต่คนหักขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาเอาให้หอดสามร้อยไว้ไว้เนี่ยไม่นวล
อ่ะพี่น้องเอาให้ฮอดพันไว้ไว้นะพี่น้อง
เอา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 
ไปไปให้กำลังใจที่โคราชอยู่ตรงไหนโคราช
เอามานี่ เข้ามาอีกค่ะ
อำเภอคงครับ
คุณแม่
อ๋อ
เอฟ ซี แม่นวลเข้ามาอีกนะคะ
อำเภอทุ่งเขาไม่ได้ไกลมากจากเมืองหรอ
กดหัวใจรัวๆให้หน่อยนะคะ
บ่หนาใกล้ปานใด คิดว่าครับ สวัสดีจากมหาปอนสวัสดีครับพี่น้องครับอย่าลืมนะครับอันลิงอันนี้ลิงขายตั๋วเด้อเนาะครับคุณแม่
ขายแคบหมู
ขายแคบหมู
เออบ้างนี่ขายตัวป่ะเอาอะไร โอ้สิบ้างให้ยายกินบ้างยาย
เอาคนนี้คือว่าสามร้อยห้าสิบแล้วนะ
ขายตัวเลย
นี่ไหมทางสามร้อยห้าสิบแล้วเลย
อ้าว
แจกแน่นอนเด้อ
นี่ไหมคนบอกคนบอกมึง
พี่น้องอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อสำหรับโตเกียว
โตเกียว อ่ะมาถอดเนี่ย
เออต้องหาสามร้อยห้าสิบแล้ว
มิวสิก โตเกียวมิวสิกครับคุณแม่
อยู่นี่มันคือสองร้อยสามสิบพัน
สิไปบ้านของคุณยาย ช่วยกันทำมาหากิน
ช่วยกันทำมาหากินเนาะครับ
เดี๋ยวมันเกิดขึ้นยังไง
โตเกียว
โอเค
โตเกียวมิวสิกนั่นแหละครับอันแรกนี่แหละครับ
ภาษาอังกฤษป่ะ
กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
เฮากะจังไปหาเบิ่งใน
เอฟซีแม่นวลค่ะกดไลค์กดแชร์
อ่าใส่ละเพจครับว่าเพจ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 
เป็นกำลังใจแม่นวลปุนาพวกแบบ
อ้าวปลอมอะไรเลย
ที่แม่อ่านที่แม่ไม่เห็นตะวันเชื่อมต่อ
ว่ามันปลอมแล้วเขาแค่
นี่เด้อครับค่ายเพลงโตเกียวมิวสิก
เอาสิไปบ้างไหนคุณยายเลย
ติดตามตั้งแต่อยู่เมืองนอกขอบคุณครับผมที่ติดตามตั้งแต่อยู่เมืองนอกกะจนมาฮอดเมืองไทยแต่ผมกะหยองคือเก่าเสมอต้นเสมอปลายครับพี่น้อง
รอบเลย
เอาอย่าหัวกันแม่ละทางนั้น สวัสดีลูกมหาปอนแม่อยู่อุดรเด้อผมอยู่ขอนแก่นครับตอนนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่ออฟฟิศ โตเกียวมิวสิกครับพี่น้อง
ตอนนี้อยู่ขอนแก่นค่ะแม่นวลอยู่ขอนแก่นจ้า
ยายนกอันนี้ลิงเถอะ ส่งมาเลยลิง
รอคักมาสร้างวาแท้ครับ
อ่าโตเกียวขายตัว
อันนี้อันนี้ลิงบัตร
สวัสดีเบอร์สุหูสุคนเด้อชอบมหาปอนเป็นคน
ใช่
อ่าอย่าลืมนะคะมื่อนี้
สนุกสนานสร้างสีสันขอบคุณครับขอบคุณครับ
มื่อนี้ อี พีสี่นะคะคืนนี้อีพี สี่เรียนยูเรียนยูอำเภอโคกจังหวัดโคราช
แจ็คสีสร้างสีสัน
บัตรร้อยยี่สิบเก้าบาท
กับฝากพี่น้องจิต
ตะยานตะยานมันประเดี๋ยวเป่าหัว
เขาบอกว่าเป็นไงยายนวลฟังมหาปอนเทศเหรอ
เอา
มหาปอนไม่ได้เทศ
บ่ได้เทศเด้ออันนี้ว่าว่าขั้นเทศ
มา
เราเรียนอยู่ซ้ำนี้
ทั้งหนึ่งว่ามหาปอนเทศแล้วว่าสัน
บอกคำแม่ลิงเลย
ปัดปากนี่
คนเมืองศรีคือกันติดตามตลอดครับผม
จิ้มจิ้มเออ
เอามันขึ้น
มาทั่วสมุทรสาครเนี่ยอันนี้ก็ จังว่าเด้อครับสุดแท้แต่วาสนา เพิ่นพาไปใส่ผมกับไปน้ำเบิดนั่นล่ะพี่น้อง
แนวเด้อค่ะจิ้มเลยค่ะจิ้มเลย
ผู้ใดอยู่ทางไกล ใครอยู่ทางไกลทางใกล้ก็เป็นกำลังใจให้ ทีมงานโตเกียวมิวสิกแน่เด้อ
จิ้มเป็นนี้มันกับขึ้นเลยค่ะ
ให้วิทยามหาป้อนแน่เด้อพี่น้อง แม่นกสวยตลอดกาลจ้าว่าสันโอ้ยสิบ่สวยจังใด ขั้นแม่นแม่บ่สวยพยาบาลมาสิรอป้านนี่เจ้าว่า
นั่นดีใจ
เออ
โอ้ยมันแรกบ่ได้เดี๋ยวตีไปแล้ว
นี่ แม่นงามกับพยาบาลรอกะรอน้ำนอน้ำแนวดิแม่รองามเด้เออ
พ่อก็รออยู่เด้ขายยากโพด
โอ้ยนั่น เรารอเด้เรารอคือจังอันนี้แม่เราผู้งามเนาะ ตอนนี้คุณแม่ก็กำลังเป่าผมอยู่ครับ
เอาคอมเมนต์มาเลยค่ะพี่น้อง
โอ้ยมีเสือแล้วพานปิดตัว
คอมเมนต์มาแน่เลยค่ะ
อืม สวัสดีครับเบิร์ดสุภูคุณคนสวัสดีจ้าสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
เอไอมันจะได้สแกนนะ
เป็นได้เป็นไหนที่
มาจำไหน วุ้นจะเป็น
หาทางคุณ
ไหล
แค่มุ่ง
แจ้งว่ะ
สวัสดีครับ คนดูไอเอฟเฟกต์บอกมาหา
ฮะ
เอฟเฟกต์ตีก็สวยแหละ
เอา ขั้นแม่นว่า
ป่า
ขั้นเฮาบ่ใส่นี่
เกินจริง
หน้าเฮามาสีรอดเจ้าว่า
ไม่รอดพระก็รอดพระ
เออ
ปัด สวัสดีอุ้ย
ฉะนั้นแล้วนะไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง
ปาด
ตั้งแต่เฮาเฮาต้องแต่งหน้าแม่นบ่ล่ะครับ
เทศได้ฟังเจ๊กอันนี้นะ
สีเทศจังได๋ล่ะคุณแม่ผมมาสีเทศเป็นจักเทีย
เอาเป็นมหาแม่
มาเล่นในตัวเมืองโคราชบ้างนะครับทีมงานโตเกียวครับผมขันว่าขันเพิ่นจ้างกับไปอยู่ครับ อยากให้โตเกียวมิวสิกมาแสดงที่พัทยาชลบุรีว่ามันมีอยู่นะงานอยู่พัท
ลูกไส้เด้อลูกไส้นี่ มือใดสิไปแต่พูดได้ย่าง
เอ่อ
เตรียมตัวค่ะ
ชลบุรีนี่ว่ามัน
เตรียมตัวกำลังกำลัง
ช่วงเดือนเมษายนนี่เห็นว่ามีอยู่ได้ครับ
เดินทางไป
เอาขอนแก่นก็มีงานเมษาเนี่ยแปด
ทำการแสดง
ครับครับแม่นครับขอนแก่นก็มีเบื้องเท่าที่เบื้องคิวงาน
เมษา
สี่มีหลายคนมีน้องสแตม
อืม
ผู้ใหญ่บ้านหล่อคือพอ
น้องซีแกน
หาว่า
ฮะ
น้องกล้อง
หรือหยัง
ของทีมงาน
ปากคือเมียฮะปากเป็นคือเมียฮะเจ้าปากเป็นอยู่บ่คุณ
แบบไป
ปากเป็น
แม่โอ้แม่นบ่ครับโอ้เอาปากเป็นกับปากเป็นสัน
อืม
วันนี้ว่าว่ารู้ว่า
ข่อยบ่เกี่ยวเด้อเรื่องนี้
ไปลุ้นกันเด้อไปลุ้นกันเด้อ
ซื้อแล้วนะครับ
ซื้อแล้วรอลิงก์
อืม
วันนี้
เดี๋ยว
น้องเร็วจริงว่ามา
เดี๋ยวแอดมินจะทยอยส่งลิงก์ให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อครับผม
ลุ้นนะลุ้นนะ วันนี้ลุ้นลุ้นลุ้นกัน
อ่า เบิ่งนี่เบิ่งจากลักษณะที่แรกนี่คุณแม่นกนี่เราก็ปากแดงอยู่แล้วพอแต่ใส่ฟิลเตอร์เขาแล้วแดงจึงคืงเลยพี่น้อง
จึงคืง
นี่ละเอิ้นว่าแดงคักแดงแน่เลย
แต่งตัวเป็นอะไรน้องซีแกน
เอาไปดัดฟันนี่เท่าปันนี้เขาให้ดัดจุดิ
ว้ายคุณแม่เท่าจังไดผมกับรุ่นเดียวกันกับลูกคุณแม่นี่แม่
บ่ บ่นี่ไหม
โอ้ห่วยดัดได้แล้วเนาะครับจังไปลองถามหมอเบิ่งตัวครับ
รุ่นนี้มันผ่าแต่เขาแต่เขาเต่าอย่างเดียวเด้
โอ้ยกะบ่ล่ะคนเฮาต้องอย่าหยุดสวยเด้คุณแม่ครับซุมื้อนี้คุณแม่ก็ยังสวยคือเก่าผมว่าแต่อายุยี่สิบหก
ฟิลเตอร์เลย
มาเกาะสมุยเนี่ยมาหาจังว่าอยู่แต่ว่าก่อนอื่นสิหาเหือก่อนเด้อ
ก็สมัยเคยไปอยู่อยู่เด้
แม่นบ่ครับ
เคยไปหากินอยู่ทันอยู่
โอ้เคยไปหากินอยู่หันวัติครับดีบ่ครับอยู่หัน
แมน ก็ดีนะ
ผมก็อยากลองไปเบิ่งอยู่เด้ครับ มาหาปอนคุยสนุกมากโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปาดปัง
โอ้ยนี่แหละครับปากแดงนี่แหละ เทศสายฝอคุณแม่
มือว่านมีคนคอมเมนต์เนาะว่าก็บ่ได้ซีเรียสหยังหรอก อุ้ยอ้ายบอกคุณแม่น่ะอย่าใส่เสื้อผ้าลายสั่นเอา
เอา ขั้นบ่ใส่เสื้อผ้าไล่มันมาสีงาม
อัน เฮาก็หลากหลายเนาะ
ครับ
เฮาก็ใส่รวมๆเนี่ยเฮาก็บ่ได้แบบหุ่นดีท้องเฮาก็อ้วยย่วยอยู่
ครับ โอ้ยกะบ่ละครับ
น้ำหนักลงอะท้องแบบ มัดได้เลย
หุ่นดีอยู่คุณแม่ครับ
นี่ น้ำหนักก็ลงมันบ่
ครับ
แล้วมันขอนอยู่นี่มัน
โอ้
มันต้องไปตัดน่ะ
เฮ้ยจะไปหาตัดเด้อครับคุณแม่ไปตะยานโพด
บอกซื้อยาน
หนึ่งพันคนแล้วเห็นบอนั่นคุณแม่ หนึ่งพันคนผลได้ครับนั่น
ขอบคุณค่ะ
แม่นกดูแชทให้แน่ค่ะแชทอันใดเนาะ
เช็ดอันใด แอดมินบ่ ไม่ก็ไม่ได้ไปดูคอยไม่ได้ดูแลเรื่องนี่แอดมินน่ะ
บัด แม่นกเวลาใส่เสื้อยืดน่ารักบัดสัน โอ้ยเราใส่เสื้อหยังเราก็งามดอกแม่นกนั่น
ในมาไล่เหรอบ่มื้อคืนนี่
โอ้ยมือขึ้นผมบ่ได้ไปน้ำตัวครับคุณแม่
มือนี้ไหม
มือนี้นี่บ่ขั้นได้อยู่ครับ
อ๋อ ก็จะคือจะดอกสัน
โอ้ย
อย่าอย่าลืมเนอะไอ้มาลัยออนไลน์มหาปอน
<laughs> เอ้าแม่นกขายให้แล้วบัดนี้
มาลัยมหาปอนบ้านฮักมหาปอน รังนกแท้ว่า
โอ้ย
หังนกแท้
What happened boy
ไม่ได้ไม่ให้ค่ะ
สวัสดีครับแม่น้องมหาปอนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ร้องเลย ร้องเลยจ้าร้องเลย
มานี่มานี่ มามามา มาให้คนเบิ่งนี่
บนทั้งสวง
บ่ขั้นสวงบ่
ขับรถมาแต่บึงกาฬเหมือนขึ้น
อันนี้พจกเฮาครับพี่น้องพจก
สวัสดีครับ
โบสนะครับผม
สวัสดีครับ
พจกคิวทอง
เสียเศร้าโลกประวัติอะไปก็ดึก
อ้าวละบัดนี้น้องพี่ศิลาลง
เสียงเด็กร้องไห้ก็ไม่ได้นะมันแบน
อะไรนะ มันแบน
จ้ะ เท่านี้นะมันเจ้าเสียงหน่อย